ปัญหาที่ผมเจอคือคนไข้น้ำหนักเกินเยอะ จากไลฟ์สไตล์ที่หมอโจ้บอกเลยครับ
ครับ
แล้วก็มาด้วยเรื่องไอเรื้อรัง
ครับอืม
ก็ส่วนใหญ่ก็หอบหืด
อืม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 
ภูมิแพ้เนี่ยสองโรคเลยฮะ obesity แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพวกถ้าเป็นมากๆก็เป็น
ครับ อ๋อมันก็เกี่ยวเนื่องกันใช่ไหม
obesity associated hypoventilation นะพวก ซี โอทู
อืม
คั่ง
อืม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 
ง่วงกลางวัน มีปัญหานอนกรน หยุดหายใจ โอเอสเอ
อืมครับครับ
สุดท้ายก็ต้องผ่าตัด
อืม
ผ่าตัดนะ ผ่าตัดตัดปอด ไอ้ตัดตัดตัดลำไส้หรือว่าผูกลำไส้
ครับ อ๋อครับ
เด็กไทยหรือคนไทยเรา ที่น้ำหนักเกินหรือเข้าสู่ภาวะอ้วนใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าคิดว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากอะไรอะ
ผมผมน่าจะบอกว่าพฤติกรรมแน่นอนครับพอเวลาผมแบบคุยกับทุกคนเนี่ยหรือคุยกับคนโดยภาพรวมเนี่ยผมก็จะถามสมมติเขาอายุสามสิบใช่ไหม ผมก็จะถามเขาว่าเมื่อตอนอายุยี่สิบอะคุณหนักกี่กิโล ถูกไหมครับแล้วคุณรู้ไหมว่าร่างกายอะมันเจริญเติบโตสูงสุดที่อายุกี่ปีแล้วหลังจากอายุกี่ปีมันถึงเริ่มถดถอย ถูกไหมครับแปลว่าจริงๆช่วงที่น้ำหนักเราจะขึ้นสูงสุดมันควรจะเป็นช่วงที่เรา growth spurt สูงสุดแล้วถูกไหมครับ top สูงสุดอายุประมาณยี่สิบ
อืม
กระดูกคุณใหญ่สุดแล้วร่างกายคุณโตถึงจุดสูงสุดตรงนั้นแปลว่าหลังจากจุดนั้นไป
มันไม่ควรจะ
มันไม่ไม่ควรจะเพิ่ม
อ่า
ถ้าคุณไม่ได้มีโรค
อ่า
ฮอร์โมนคุณไม่ได้ผิดปกติมันควรจะอยู่ประมาณตรงนั้น
อืม
ใช่ไหมครับแล้วปัจจุบันทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลได้ทั้งนั้นที่คุณก็เป็นผู้ชายคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนแบบผู้หญิงที่แบบคุณหลังคลอดอะไรถูกไหมฮะ
อืม
แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มันผิดปกติอยู่ในร่างกายคุณแล้วคุณทำอะไรบ้างในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
อืม
จากอายุยี่สิบมาจนถึงสามสิบบางคนไปดูหน้าตัวเองจำหน้าไม่ได้เลยครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง
อืม
ถูกไหมครับในขณะที่บางคนตอนอายุยี่สิบอ้วนมากๆแต่พอสามสิบกับ ตัวเล็กหน้าเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดบางคนยิ่งโตยิ่งเด็ก บางคนยิ่งโตยิ่งหน้าเด็กใช่ไหมฮะแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มันเป็นตัวควบคุมอยู่ซึ่งใหญ่สุดๆก็คือเรื่องของพฤติกรรมถ้าเกิดลองไปสอบถามดูก็จะเห็นว่าพฤติกรรมคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตอนเด็กเรากินอะไรตอนโตเรากินอะไรไปซักประวัติมาปุ๊บทุกคนเปลี่ยนกันหมดเลยครับ ตอนเด็กคือเรากินอาหารที่ กับบ้านพ่อแม่ทำให้กินถูกไหมครับส่วนใหญ่อาหารที่บ้านมักจะเป็นอาหารที่ดีที่สุด
อืม อืม
เป็นอะไรครับเป็นพวกอาหารที่มันไม่แปรรูป
อืม
ข้าวอะไรที่มันจริงจังไม่มีฟาสต์ฟู้ดอาหารเที่ยงก็กินในมหาลัยหรือว่ากินในโรงเรียนอาหารเช้าก็กินจากที่บ้านไป อาจจะมี processed food มีอาหารที่แปรรูประหว่างทางบ้างแต่มันน้อยแต่ทันทีที่คนคนหนึ่งจบมาใช้ชีวิตทำงานในเมืองแล้ววิธีของแต่ละคนมันเปลี่ยนไปเราไปอยู่ชีวิตเราพึ่งบนอาหารแปรรูปเยอะมากๆตอนเช้าเรากินอะไรครับข้าวเหนียวหมูปิ้งแซนด์วิชชาเย็นใส่น้ำตาลสี่ช้อนชา
อืมอืม
ตอนเย็นก็ซัดกาแฟใส่น้ำตาลอีกสี่อีกอีกหนึ่งแก้วถูกไหมครับก่อนกลับบ้านเอาชานมไข่มุกไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วเพราะว่ารถติด
อืม
วิถีชีวิตคนมันเปลี่ยนไปเพราะว่าประเด็นใหญ่สุดใหญ่มากๆเลยคือเรื่องของพฤติกรรมแล้วคนกลุ่มนี้ยังไม่ได้ตระหนักอะไรเยอะครับเพราะว่าเขายังไม่เป็นโรค
อืม
คนกลุ่มนี้จะเริ่มมาหาแพทย์อีกทีนึงคือตอนที่ไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลย
อืม
คือตอนอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ก็คือเป็น เอ็น ซี ดี แล้ว เป็นเบาหวานแล้ว แต่ปัจจุบันด้วยความที่คนเราเริ่ม aware ทางการแพทย์มากยิ่งขึ้น แล้วสื่อมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนี่ครับ คนเราเริ่มมีเรื่องของโซเชียลมีเดียเข้ามาถูกไหมครับทำให้เรื่องของเชฟมันกลายเป็นประเด็นที่มันถูกเอาขึ้นมา raise เป็นประเด็นของโซเชียลมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอ่ะเรารู้ว่าคนที่แบบ หุ่นดีอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์ในสังคมมากขึ้น เช่นคุณอาจจะถูกสัมภาษณ์งานง่ายขึ้น โอกาสในการทำงานคุณอาจจะมากขึ้น เช่นคุณจะเป็นแอร์ คุณจะเป็นแบบ cabin crew คุณอาจจะเป็นอะไรก็ตามมันมากขึ้น มันทำให้คนถูกเอาประเด็นพวกนี้ครับถูก raise ประเด็นขึ้นมาตรงกลางมากยิ่งขึ้น มันก็เป็นข้อดีข้อนึงทำให้คนเร็วเริ่มมาสนใจสุขภาพของเรามากยิ่งขึ้น และถูกซ้ำด้วยโควิดนะครับ เพราะเรารู้ว่าคนที่เป็น obesity มีความเสี่ยงในการเป็นโควิดที่มันสูงขึ้นที่มันอาการมันจะแย่ลง ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยตอนที่มันเกิดโควิด ผมว่ามันถึงเวลาที่ผมต้องเอาประเด็นเรื่องของ obesity ขึ้นมาทำแบบจริงจัง
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเป็นแพทย์เองเนี่ยทำไม เรื่องความอ้วนอ่ะมันไม่ค่อยเห็นจะมีใครเน้นเลย เน้นน้อยมากๆ ตอนที่ผมจบแพทย์ผมยังไม่รู้ว่าเราจะรักษาคนอ้วนยังไงทั้งที่เรารู้สึกว่านี่คือปัญหาของคนทั้งประเทศ
อืม อืม อืม
ตอนที่ผมไปทำงานใช้ทุนเราก็เห็นคนที่เป็นเบาหวานมากมาย ซึ่งทุกคนก็อ้วนหมด ทำไมเรายิ่งรักษาทำไมพวกเขามันไม่เคยผอมเลย ทั้งที่เขาได้ยาที่ถูกเขียนตาม guideline ทุกอย่าง
อืม
ใช่ไหมครับ แต่ตอนนั้นด้วยความที่ อาจจะยังไม่ได้ตกผลึกเพียงพอ แล้วก็ทำตามสิ่งที่เขาสอนกันมา จนกระทั่งที่แบบเราเริ่มมาทำเรื่องของผมเริ่มมาทำเรื่องของอาหารนะครับ
อืม
เริ่มมาศึกษาจริงเราถึงรู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ก็คือพฤติกรรมกับสิ่งที่เขาทำนั่นเองครับ
อืม ทีนี้ปัญหาที่ ขอถามต่อเลยก็แล้วกันที่หมอโจ้เห็นในชีวิตประจำวันที่ได้รับปรึกษาอยู่เรื่อง
ครับ
หมอโจ้เป็นที่ปรึกษาออนไลน์เรื่องการวางแผน
ครับ ครับ
เอ่อ
weight management
เวทลดน้ำหนักใช่ไหมครับเรื่องการวางแผนเอ่อโภชนา
ใช่ครับ ครับ
เน้นเรื่องลดน้ำหนักเป็นหลักใช่ไหมฮะ
คือผมมองว่าลดน้ำหนักมันเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้เลยครับ แล้วมันเห็นผลดีทันที เมื่อคุณน้ำหนักลด สุขภาพคุณจะดีขึ้น ความเสี่ยงในการเป็นโรคในอนาคตมันจะลดลงทันที มันเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้มากๆแบบความอ้วนมันเป็นอะไรที่ ดูเหมือนใกล้ตัว แล้วคนไม่ได้ตระหนักว่ามันอันตราย เพราะมันไม่ใช่ตัวพาเราตายเป็นตัวหลักถูกไหมครับ แต่มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าคนส่งมีดนะครับ
อืม
ถูกไหมฮะ ถ้าเราพูดถึงแบบโรคบางโรคมันเป็นมันเป็นเพชฌฆาตถูกไหมครับ ผมว่าอ่าไอ้ obesity เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นคนที่พาเราไปแท่นประหารนะครับ
อืม
เราจะรอถูกฆ่าเมื่อไหร่ไม่รู้ครับด้วยโรคที่มันตามมาจากอันนั้น
ส่วนตัวผมรู้สึกคนไทยจริงๆแล้วพื้นฐานเป็นคนตัวเล็กหุ่นสลิมนะ
อืม ใช่ครับ
แต่ตั้งแต่มี มีมีเทรนด์ของร้านสะดวกซื้อพวกไส้กรอกพวกขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในชีวิตเนี่ย ตั้งแต่เด็กเลยนะเริ่มติดว่าเป็นพวกน้ำหวานปั่นหรือว่าเป็นไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่มันเข้ามาหรือขนมถุงที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไลฟ์สไตล์กลายเป็น
ครับ
แปลกอะตอนผมมาอยู่เมืองไทยตอนกลับมาใหม่ๆนะแล้วก็เริ่มมา train เนี่ย นักศึกษาแพทย์ ถามว่าตอนเช้ากินอะไรมาลาวกินขนม
อืม
ผมไม่ใช่ผมก็โตมาในในในบ้าน traditional ที่แบบ
ครับ
พ่อแม่จะต้องให้กินข้าวก่อนออกจากบ้าน
อืมอืมครับ
แต่ ผมเห็นน่ะนักศึกษาแพทย์ แม้กระทั่งเพื่อนผมหรือรุ่นน้องหรือเด็กเนี่ยจับขนมปังในร้านสะดวกซื้อกินกาแฟกินไส้กรอกบางคนกินขนม
อืม
ผมก็ถามว่าอยู่กินอะไรตอนเช้าก็กินขนมถุงมาลาวอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับ
ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเป็น ค่านิยมที่มันแปลกอะแล้วมันมากขึ้นเรื่อยๆนะ มันไม่มีทิศทางที่จะลงนะ
อืมผมว่ามันเป็นความมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่มันที่มันเร่งรีบของคนยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเรา
อืมอืมอืม
กลับบ้านถูกไหมครับ
อืม
เราสามารถกลับบ้านได้เพราะว่ารถมันไม่ติดเราสามารถกลับบ้านทุกวันได้นอนอยู่ที่บ้านของพ่อแม่ซึ่งเขาก็มักจะทำอาหารให้เรากินแต่ปัจจุบันทุกคนต้องหลีกเลี่ยงการจราจรมาอยู่คอนโดใช่ไหมครับอยู่ใกล้ที่ทำงานซึ่งแน่นอนครับเราอยู่คอนโดมันทำอาหารยากมากๆอยู่แล้ว แค่เก็บกวาดก็เหนื่อยแล้วถูกไหมครับทำงานก็เหนื่อยทุกคนก็ต้องใช้การสะดวกซื้อหมด
อืม
มันเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์กับชีวิตยุคปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดไป
แต่มันต้องมีวิธีไหมเพราะว่า
ใช่ครับ
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนสนิทเลยนะ น้ำหนักเกิน
<laughs> ครับผม
แล้วเขาก็เนี่ยเรียนหมอน้ำหนักเกินจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยไม่ไหวละ ทำอาหารเน้นไป turn เป็นวีแกนอ่ะกินมังสวิรัติ
อืม อืม
แล้วทำอาหารจากบ้าน
ครับ
แล้ว freeze ในตู้เย็น แล้วกินวันละสองมื้อลดน้ำหนักไม่ถึงโอ้ยลงมาเหลือเจ็ดสิบแปดสิบเลยฮะ
ดี เหมือนกับเราก็ต้องเหมือนกับไปนั่นไงครับ ปัญหามันเกิดจากการกินถูกไหมครับ เราต้องไปดูครับว่ามื้อไหนเป็นมื้อที่มีปัญหาที่สุดของเรา แต่ละคนจะมีมื้อที่มีปัญหาไม่เหมือนกันมื้อที่มีปัญหาของผมคือมื้อที่มักจะกินได้แย่ที่สุดคือกินของที่ไม่ควรจะกินมากที่สุด
อืม
ชีวิตแต่ละคนจะมีมื้อปัญหาไม่เหมือนกันบางคนเป็นมื้อเช้าบางคนจะเป็นมื้อเย็น
อืม อืม
มื้อเที่ยงมักจะไม่ค่อยมี
คำว่ามื้อปัญหานี่คืออะไรฮะก็คือ
มื้อปัญหาคือมื้อที่
เรากินพลาด
อาหาร อ่า เขาอาจจะไม่รู้ว่าพลาดครับแต่ความหมายของผมคือเป็นอาหารที่ทำลายร่างกายมันคือพลังงานสูงครับแต่คุณประโยชน์ต่ำใช่ไหมครับ
อืม อืม อืมอืม อืม
เราต้องการอาหารที่พลังงานพอดีแต่คุณประโยชน์สูง
อืม
แต่พวกนี้คือเรียกว่าอาหารที่มันพิถีพิถันแต่ละคนจะมีปัญหามื้ออาหารที่กินหลุดไม่เหมือนกันบางคนเป็นมื้อเช้าบางคนเป็นมื้อเย็นมื้อเที่ยงผมมองว่าปัญหาไม่ค่อยเยอะเพราะปัญหามื้อเที่ยงส่วนใหญ่คนมักจะกิน ข้าวแกงใช่ไหมครับกินอะไรที่มันง่ายๆ
เร็ว
ตาม food court มักไม่มีใครผมว่าคนไทยมื้อเที่ยงมนุษย์ออฟฟิศเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเข้าตามร้านอาหารตามสั่งกินซึ่งอาหารตามสั่งข้าวแกงเป็นอะไรที่ clean มากสำหรับผมนะ
ๆอืม
ผมมองว่า clean ในแง่ของมันคืออย่างน้อยคือมันไม่ได้แปรรูป
อืม
ถูกไหมครับอย่างน้อยคือมันเป็นข้าวเรามองรู้ว่าเนี่ยมันหมูเรามองรู้นี่มันคือไก่อันนี้มันคือไข่
อืม อืม อื ม อืม
ถูกไหมครับมันไม่ได้เอาไข่ไปแปรรูปเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่คือไข่พะโล้มันคือไข่ มื้อเที่ยงผมว่าคนไทยเราไม่ค่อยมีปัญหาครับปัญหาของเราคือมื้อเช้าอันเร่งแสนเร่งรีบ
อื
กับมื้อเย็นไปฉลองกับเพื่อนแปลว่าคุณต้องทำอะไรกับชีวิตคุณแน่ๆไม่มื้อเช้าก็มื้อเย็น
ม อ่า โอเค
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมกำลังสื่อเพราะว่าคุณต้องทำอะไรกับมันแต่จะทำด้วยวิธีไหน อยู่ที่การเลือกของเขาซึ่งผมก็มีวิธีในการแนะนำของผม
อืม อา
<laughs> ใช่ไหมครับอืม
เข้าใจแล้วครับโอเคเห็นภาพเห็นภาพดังนั้นถ้า จะสรุป ก็คือถ้าคิดว่าปัญหาน้ำหนักเกินในบ้านเราก็คือไลฟ์สไตล์ แต่หนึ่งในวิธีที่หมอโจ้แนะนำก็คือ หาให้เจอว่า
ใช่
มื้อปัญหาของเราคืออะไร
ผมจะนั่งคุยกับคนทุกคนที่เข้ามาปรึกษาครับคือต้องนั่งทำนั่งไล่กันเลย
อืม
ว่ากินมื้อแรกกี่โมง
อืม
กินมื้อสุดท้ายกี่โมงครับแล้วก็มองดูว่าเขามี eating period นะครับหมายถึงระยะเวลาในการกินทั้งหมดเนี่ยวันละกี่ชั่วโมง แล้วมีระยะเวลาที่ปลอดอาหารเลยเนี่ยกี่ชั่วโมง มันก็ต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสมถูกไหมครับ ร่างกายไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้เพื่อกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงร่างกายต้องมีการพักที่เรียกว่ามีระยะ feed กับระยะ fast fast คือระยะอด feed คือระยะกิน
อืม
มันต้อง balance กันผมจะนั่งดูสิ่งที่ผมสนใจเป็นอย่างแรกคือ timing ของคนว่าเขากินมื้อแรกกี่โมงแล้วมื้อสุดท้ายกี่โมง พอผมได้เวลาแล้วผมก็จะไปถามเขาว่ามื้อแรกคุณกินอะไร มื้อสุดท้ายคุณกินอะไรมื้อเที่ยงผมจะให้ค่อนข้างไม่ได้ความสำคัญเยอะที่สุดผมสนใจมื้อแรกกับมื้อสุดท้าย กินอะไรก็นั่งซัก ถามไปเรื่อยๆครับจนได้ภาพรวมมาแล้วว่าโอเคนะวิถีชีวิตคนคนนี้กินมื้อแรกเวลาประมาณนี้มื้อเช้ามักจะเป็นอาหารประเภทนี้ตามด้วยไอ้ตัวนี้อ่ะเราก็เริ่มมองเห็นภาพ เราก็จะค่อยๆแก้ปัญหาในเรื่องอาหารของเขาได้แล้วก็จะไปแก้อาหารมื้อที่เป็นปัญหาที่สุดของเขาก่อนเป็นมื้อแรก
อืม
มื้อเย็นบางคนอาจจะแก้ยากเพราะมันเป็นมื้อโซเชียลมื้อที่ต้องกลับไปสังสรรค์กับครอบครัวกับบ้านกับพ่อแม่แต่มื้อเช้าสิ่งที่ผมพบคือมื้อเช้ามักเป็นมื้อที่อยู่กับตัวเอง
อืม อืม
ขับรถเข้าข้างทาง คว้าอะไร Grab เขาเรียกไง Grab and Go ในร้านสะดวกซื้อบางแห่งตามด้วยเครื่องดื่มบางอย่าง ถ้าคุณไม่กินมันจะเป็นปัญหากับชีวิตคุณไหม
อืม
<laughs> ใช่ไหมครับ
แล้วมันช่วยได้เยอะ
มันช่วยได้เยอะครับ
อืม
เราเริ่มค่อยๆแกะพอยให้เขาแล้วก็เริ่มอธิบายให้เขาฟังว่า ปัญหาของการกินจริงๆมันคืออะไร คนเราจริงๆต้องกินสามมื้อจริงๆหรือเปล่าใครเป็นคนบอกเราว่าต้องกินมื้อเช้าตอนเจ็ดโมงมื้อเย็นตอนหกโมงหรือสองทุ่มถ้าเรากินมื้อเช้าตอนเที่ยงมันจะเป็นอะไรไหม
อืม
ทุกคนก็จะมีเขาเรียกว่าความรับรู้ไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่ามื้อเช้าถ้าไม่กินจะสมองฝ่ออันนี้ผมเจอเยอะมากเดี๋ยวจะเป็นอัลไซเมอร์เดี๋ยวจะแบบสมองจะไม่จะไม่เจริญเติบโตนี่เป็นสิ่งที่ผมเจอเยอะมากๆมื้อเช้าไม่กินไม่ได้เพราะว่าแม่บังคับอะไรแบบนี้อายุสามสิบนะครับ
อืม อืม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 
อะไรแบบนั้นเราแบบพอเราเริ่ม consult ไปเรื่อยเราก็จะเจอแบบทุกคนก็จะมีปัญหามื้อเช้าคล้ายๆกัน
อืมอืมอืม
ครับแล้วถามว่าคุณกินอะไรในความเห็นผมมื้อเช้าคือมื้อที่มีปัญหาสุดในคนทั่วไปที่ผมเจอนะแต่คนอื่นอาจจะไม่ใช่
อืม แสดงว่าหมอโจ้จะเน้นเรื่องอาหารก่อน แล้วออกกำลังกายลดน้ำหนักตามมา
ผมให้น้ำหนักของอาหารคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ ใช่ครับ โดยส่วนตัวผมให้น้ำหนักกับการ nutrition คือ diet สูงมาก ใช่ ออกกำลังกายก็คือในช่วงของการคุยในช่วงอาทิตย์แรกๆเนี่ยเราคุยแต่เรื่องอาหารอย่างเดียว
อืม
diet ยังไม่อ่าเรื่องของ exercise แทบไม่คุยเลยครับ
อืม
exercise จะมาคุยตอนหลังตอนที่เราสามารถ empower เขาได้แล้ว ตอนที่น้ำหนักเขาเริ่มลด
อืม
สุขภาพเขาเริ่มดีขึ้น เหนียงเขาเริ่มหายพุงเขาเริ่มลด
อืม อืม
เขาเห็นอะไรที่มันเป็น positive change กับตัวเองครับ ตอนนี้เราจะ
อืม
convince เขาไป ออกกำลังกายมันง่ายมาก เพราะลองเขาเขามีอะไรที่เขาเห็นแล้วว่าทำแล้วมันจะดีขึ้น
อืม
ถูกไหมครับ เหมือนกับตอนที่มาอ้วนเนี่ยไปขายซิกแพคเขาเขาไม่ซื้อหรอกครับเขารู้สึกมันไกลเกินตัวเขาไป
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเราลด shape เขาให้คุณกลับไปใส่กางเกงตัวเดิมได้เมื่อสักปีที่แล้วอย่างเงี้ยมันคุยได้ง่ายขึ้นแล้วมันทำได้จริง ถ้าเกิดเราเจอปัญหาจริงว่าคนคนนี้ไม่ได้ป่วยจากโรคบางอย่าง เช่น hypothyroid ถูกไหมครับ หรืออะไรบางอย่างที่เรารู้ว่าเฮ้ย
อืม
มันไม่ได้แก้ด้วย nutrition <laughs> มันต้องแก้ด้วยเรื่องของฮอร์โมน
อืมอืม อืม
ซึ่งพวกนี้เราสามารถรู้ได้จากการซักประวัติแล้วก็จากผลเลือดแล้วก็ประวัติเดิมถูกไหมครับ
อืม อืม
ใช่
อืม เคสที่หมอโจ้เคยทำหนักที่สุดกี่โลแล้วก็ลดมาได้ถึงกี่โลภายในกี่เดือนนะ
อ๋อมากสุดใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ผมโดยส่วนตัวผมไม่เคยรักษาเคสที่เป็น morbid obesity เลย เพราะว่าผมมองว่าเขาต้องควรจะต้องไปโรงพยาบาล
อืม อืมอืม
ถูกไหมครับ ผมจะรักษาเคสที่ บี เอ็ม ไอ ประมาณ ยี่สิบแปดเงี้ย
อืม
จริงๆ ยี่สิบแปด มันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับมันแค่เป็นคนที่อ้วนแล้ว
อืมอืมอืม
คือพุงยื่น แต่ถามว่าเป็น
อืม
morbid ที่ถึงขั้นแบบนอนกรนจนแบบเป็นโอ
อืมอืม
เอส เอ จนแบบจะสลับจะหลับตายไหม มันก็ไม่ใช่เพราะกลุ่มนั้นผมบอกคุณไปไปหา
อืมอืม
surgery ปะมันควรจะต้องไปเจอ
อ่า
medical ก่อน ใช่ก่อนจะมาเจอผมเพราะว่าบางทีอาหารมันจะช้าไปใช่เพราะเราเน้นเคสที่มันอยู่กลางๆที่คิดว่าทำแล้วทำได้ดี
อ่า อ่า
เพราะว่าผมต้องการจะพาเขาไปออกออกกำลังกายต่อ
อืม อืมงั้น
ซึ่งทำแล้วก็ดีใช่แต่ผมใช้วิธีถ้าเกิดผมบอกตอนนี้คือผมก็จะชวนเขาเข้าสู่ของการทำ
ครับ
intermittent fasting
อืม
โดยส่วนตัวผมจะพาไปทางนั้น
อืมอืมงั้นเข้าใจบริบทก่อนนะครับถ้าสมมุติเราเกณฑ์เราแบบ บี เอ็ม ไอ สูงมากเกินสามสิบหรือว่าเราเริ่มมีปัญหาอันเนื่องมาจาก เอ่อภาวะน้ำหนักเกินนะโดยเฉพาะเนี่ยภาวะหยุดหายใจนะครับนอนกรน หรือมีปัญหาโรคเนี่ยผมว่าเราปรึกษาแพทย์ก่อน เอ่อ advisor หรือ diet coach เนี่ยไปคู่กันได้แต่ว่าต้องรู้ด้วยว่าเราอยู่ในจุดไหนแต่ถ้าเราเป็นมนุษย์ออฟฟิศที่เราแค่เริ่มอ้วนเริ่มมีแบบพุงยื่นอ่ะโอเคเรารู้สึกไลฟ์สไตล์เรามันไม่ใช่ละอยากได้ mentor อยากได้โค้ชอยากได้คนที่ช่วยประกบเราอันนั้นอ่ะเป็นจังหวะที่ดีผมว่า
อืมครับ
ก็ต้องรู้ขอบเขตแล้วก็รู้บริบทเนอะ
ใช่ครับ
โอ้ฟังหมอโจ้นี้ผมก็
ครับ
<laughs> ภรรยาผมต้องชอบคลิปนี้แน่ๆฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
<laughs> ขอบคุณครับ